สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจะมาอบไก่งวงนะคะ วันนี้ป้าจะทำอาหารเย็นเลี้ยงญาตินะคะ ก็เลยจะอบไก่งวงค่ะ อันนี้เราจะมาผัดไส้นะคะ ที่จะที่จะยัด ยัดใส่ท้องไก่งวงนะคะ อันนี้คือขนมปังกรอบนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้นะคะ ก็อันนี้จะเป็นเบคอนนะคะ เบคอนกับ เห็ดแคมปิญองนะคะ ก็ใส่เกลือแล้วก็ผัดนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่พริกไทยนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ ก็ผัดต่อเรื่อยๆนะคะ จนได้ที่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ เริ่มมานะคะ หรือว่าครีมเปรี้ยวนะคะ ใส่ประมาณสามช้อนโต๊ะ อันนี้ไก่งวงตัวที่ป้าจะอบวันนี้นะคะ หนักประมาณหกกิโลนะคะ ก็ ป้าก็จะ ทำเครื่องเยอะหน่อยนะคะ เพื่อที่จะ ให้เต็ม กะว่าให้เต็มท้อง ท้องเขาพอดีนะคะ ก็ พอผัดได้ที่เสร็จแล้วก็เทไอ้ ขนมปังลงนะคะ แล้วก็ผัดผสมกัน เสร็จแล้วก็จะเท แอปเปิลนะคะ เป็นแอปเปิลเขียวนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นเล็กๆค่ะ ปอกเปลือกออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆนะคะ แล้วก็ผัด ค่ะ เสร็จแล้วก็จะใส่ไอ้ลูกพรุนนะคะ ลูกพรุนเชื่อม นะคะ แล้วก็ผัดต่อ ไปเรื่อยๆนะคะ พอได้ที่นะคะ เราก็จะจะพักไว้ให้เย็นแล้วก็ ยัด ใส่ท้อง ทำการยัดใส่ท้องไก่งวงนะคะ ให้เต็มนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมัด มัดขาเขามัดปีกเขานะคะ เพื่อ เพื่อไม่ให้เขาเอ่อ เอ่อดีดออกตอนที่เริ่มเริ่มจะสุกนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเอ่ เบคอนสดค่ะเบคอนสดเอ่อ โปะเอ่อก่อนเบคอนนะคะเอ่อจะเอาพวกเนยละลายแล้วก็ใส่พาสลีย์นะคะหั่นเป็นฝอยๆทาตรง ตรงท้องเขาก่อนนะคะแล้วค่อยเอาเบคอนโปะนะคะเบคอนโปะเสร็จก็ ต้องเอาผ้าฝ้ายค่ะชุบน้ำอันนี้กำลังโปะเบคอนนะคะ หลังจากเบคอนเสร็จก็ ก็เอาผ้าฝ้ายค่ะชุบน้ำแล้วก็โปะที่ที่ท้องไก่งวงอีกทีหนึ่งเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วไก่งวงเนี่ยเขาจะ เนื้อเขาจะแห้งนะคะเนื้อข้างในจะแห้ง ค่ะเสร็จแล้วก็ ป้าเอาเข้าเตาอบนะคะป้าใช้ความร้อนหนึ่งร้อยหกสิบนะคะหนึ่งร้อยหกสิบองศาเซลเซียสนะคะ อบนานสามชั่วโมงนะคะเพราะคำนวณ จากน้ำหนักของของไก่งวงนะหก หกกิโลนะคะเราคำนวณหนึ่งกิโลไก่งวงต่อ ต่อสามสิบนาทีนะคะก็เป็นก็เลยอบ นานสามชั่วโมงนะคะ ประมาณนะคะ สังเกตว่าจะมีตัวเทอร์โมมิเตอร์นะคะปักอยู่ที่ที่เนื้อไก่งวงนะคะเพื่อดู ดูอุณหภูมินะคะว่าได้ที่หรือยังนะคะในระหว่างนั้นนะคะทุกๆหนึ่งชั่วโมงค่ะ ก็จะ เอาน้ำน้ำที่ที่เขาระเหยออกมานะคะ ราดนะคะทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะคะเสียดายคลิปนี้ป้าเวลาน้อยหน่อยก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนที่แล่แล้วก็ตอนที่ทำน้ำ น้ำเอ่อน้ำซอสนะคะกับสลัด ให้ดูนะคะเพราะว่าเวลาไม่ไม่ดีแล้วก็ เวลาน้อยแล้วก็ญาติมารอแล้วนะคะก็เลยรีบรีบกัน <laughs> นะคะก็คลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะหวังว่า เอ่อจะชอบกันนะคะก็ยังไงก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ